สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องเกษตรและกินถิ่นสกลเนาะครับก็จะมาพาพี่พาน้องไปอัปเดตบักบวบยาวที่ปลูกไว้เนาะครับ สำหรับบักบวบที่พี่น้องกำลังเห็นอยู่นี่ก็คือหน่วยที่เฮาเก็บเอาไว้ทำไอ้สำหรับเฮ็ดพันธุ์เนาะครับเห็นบ่พี่น้องยาวเป็นเม็ดพอดีนะครับ ก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เนาะครับสำหรับที่เอาไว้จะปลูกล็อตต่อๆไปนะครับสำหรับตัวที่ปลูกไว้นี่ก็ยังเหลือหลายอยู่พี่น้องเอ้ยหลังจากที่ตัดกินแน่ตัดขายแน่ก็หลายเติบแล้วเด้เดี๋ยวผมก็จะพาไปเบิ่งตัวที่ยังบ่ทันตัดเนาะครับ นี่เห็นบ่พี่น้องเอ้ยบวบยาวครับพี่น้อง ยาวเป็นเม็ดอีหลีครับอยากให้พี่น้องเฮามาเห็นด้วยตาอยู่เนาะครับ คันเห็นแค่นี้พี่น้องก็อาจจะอาจจะเชื่อแน่บ่เชื่อแน่แต่ว่าคันไม่เห็นด้วยตานะพี่น้องจะรู้เลยว่าโอ้โห เม็ดนึงน่ะยังสั่นไปครับ หน่วยบวบชุดนี้ก็คือชุดใหม่เนาะครับที่มันเริ่มใหญ่ขึ้นมาแทนชุดที่ตัดกินตัดขายไปรอบก่อนเนาะครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ย จนว่าสิลากดินแล้วครับหมากมันเนี่ยครับยาวคักยาวแน่อีหลีพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนหลายเห็นบ่หน่วยบางหน่วยก็กำลังสิใหญ่ครับที่มันเกิดใหม่เนี่ย หน่วยที่กำลังจะใหญ่ใหม่เนี่ยก็ยาวคักเด้พี่น้องเห็นบ่เนี่ยบ่แม่นสั้นๆนะครับยาวเป็นแขนเลยแล้วเด้เนี่ยครับเนี่ย สมกับที่เอิ้นว่าบวบพันธุ์ยาวอีหลีครับ หมากที่ขึ้นใหม่นี่ก็หลายพี่น้องเอ้ยมันได้น้ำฝนแน่อีหยังแน่นี่แหละครับเนี่ย ซุ่มใหญ่ก็ใหญ่ซุ่มกำลังสิใหญ่ก็หลายครับ หน่วยที่ใหญ่ก็ใกล้จะจุดินละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข้างล่างผักโขมแดงนะครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่หน่วยกำลังใหญ่เนี่ยก็ยาวเป็นแขนแล้วเด้เนี่ยครับเนี่ยอยากให้พี่น้องมาเห็นเด้พี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนหลายบักบวบพันยาวพันนี้เนาะครับนอกจากยาวแล้วยังกินแซ่บอีหลีครับหวานหอมพร้อมครับเห็นบ่พี่น้องยาวคักอีหลีครับเห็นบ่ ใกล้สิจุดินแล้วครับ ก็สำหรับที่สวนผมเนาะครับก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยครับใส่แต่ขี้ไก่ให้มันก็พอครับ ส่วนน้ำเนาะครับส่วนมากก็อาศัยแต่น้ำฝนนี่แหละครับเป็นหลัก เห็นบ่พี่น้องเอ้ยกำลังใหญ่กำลังยาวเนาะครับชุดที่กำลังขึ้นนี่ครับเห็นบ่ครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็อ่อนซ้อนเด้ บางหน่วยที่มันขึ้นมาแล้วก็มันติดไม้อันอันนี้เนาะครับมันก็อยากโง่ๆโค้งๆจักหน่อยนะครับหมากมันครับแต่ว่าคันหน่วยใดที่มันห้อยลงนะเห็นบ่พี่น้อง หน่วยที่มันห้อยลงจังซี่มันก็จะใหญ่จะยาวแบบสมบูรณ์แล้วครับเห็นบ่พี่น้องเอ้ยกำลังใหญ่กำลังยาวนะครับเห็นแล้วก็อยากให้พี่น้องมาเบิ่งมาเห็นนำเด้อ่อนซ้อนหลายครับ หอยอ่อนต้นเน้นเต้นอยู่พี่น้องเอ้ยบวบยาวเนี่ย กาที่ไทยไกลๆจังซี่ก็เพื่อจะให้พี่น้องเห็นความยาวมันเต็มที่เนาะครับพี่น้องเห็นบ่ข้างล่างก็คือผักโขมแดงนำครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายมาให้เบิ่งที่หลังเนาะครับ เห็นบ่พี่น้องเอ้ยหน่วยเกิดใหม่ก็กำลังใหญ่กำลังยาวเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากติดตามเด้อครับช่องเกษตรและกินถิ่นสกลเด้อพี่น้องเอ้ย